บุ๊กเอกนิษฐ์เตรียมเล่นเจลีก เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะสวัสดีเช่นเคยฮะต้อนรับเข้าสู่ช่อง Football Today นะฮะวันนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตนะฮะนักเตะเมืองทองเราเนี่ยจะไปเล่นเมืองนอกแล้วนะฮะสำหรับบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับผมซึ่งก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเมืองทองก็ได้ส่งสามนักเตะนะไปฝึกซ้อมกับอุระวะเรดไดมอนด์นะฮะเพราะว่าญี่ปุ่นเขายังเปิดลีกอยู่นะฮะเพิ่งจะผ่านไปแค่ครึ่งฤดูกาลเองนะฮะก็ไปซ้อมกับชุดใหญ่เลยนะฮะไปประมาณสิบห้าวันนะครับผมก็ไปเก็บประสบการณ์แล้วก็มีพีเตอร์นะฮะวิรเทพป้อมพันธ์นะครับ เท่เจริญศักดิ์แล้วก็บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับผมความจริงต้องมีพิชาด้วยเนาะแต่ว่าบาดเจ็บนะครับ ก็ โค้ชของทางด้านอุระวะเนี่ยก็เห็นเอกนิษฐ์เนี่ยเข้าตานะครับต้องเรียกว่าเห็นฟอร์มที่ดีในการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเนาะนะครับ ก็ใกล้แล้วนะฮะใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกันแล้วนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นการยืมตัวก่อนนะครับประมาณหกเดือนนะฮะก็คือครึ่งฤดูกาลเพราะว่าเหมือนตอนเนี้ยเจลีกเขาเหมือนจะเพิ่งหยุดครึ่งฤดูกาลเองไหมครับเดี๋ยวก็จะเตะต่อในเลกสองไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ยินดีด้วยนะส่วนตัวผมว่าดีนะครับเป็นประสบการณ์เพราะว่าบุ๊กเองก็ยังไม่ได้เคยเล่นเมืองนอกนะครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแน่นอนนะครับก็ขอให้โชว์ฟอร์มได้ดีเนาะเผื่อจะได้โอกาสอยู่ยาวเลยนะครับผมก็ติดตามกันด้วยนะครับผม เรียกว่าเป็นความฝันของพี่บุ๊กเองด้วยนะฮะก็ยังไม่เคยไปเล่นเนาะนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ให้กำลังใจนักเตะเมืองทองทุกคนนะครับผมก็อาจจะมีอีกนะอาจจะมีบางคนหรือว่าอีกคนนึงสองคนที่ได้ไปเล่นเมืองนอกก็ติดตามกันนะแต่พี่บุ๊กเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นละนะครับผมรอยืนยันอีกทีนึงเนาะวันนี้ประมาณนี้ผมไลค์แชร์ subscribe คิดเห็นยังไง กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ